เลยนะคะ ระวังด้วยนะคะลูก ระวังสะพานไม่ใช่ระวังเธอ โอเคค่ะแล้วก็แล้วหัวหน้าเผ่าพาไฟไปแล้วนะคะสว่างโชติช่วง ย้อนกลับมาไฟไปจุดนะกองเพลิงแล้วก็เผาไฟไปด้วยค่ะ นะคะไม่ต้องทำตามครูก็ได้นะคะบางอย่างเนาะ
ด้วยเปลวเพลิงที่ส่องสว่างรุ่งโรจน์อยู่ในขณะนี้ และขอให้สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อกิจการลูกเสือ สิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลาย จงมอดไหม้เป็นเถ้าถ่านไปพร้อมกับกองไฟที่อยู่เบื้องหน้านี้ ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟณบัดนี้
ก็เมื่อมีไฟ ไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า ได้สามดอก น้ำพวงมาลัยมา ให้ท่านประธานเอ่ยเอ่ยโอ ละนายโอละนายขอเอ่ยเอ่ยเอ่ย รักฉันหน่อยได้ไหม ไม่ได้หวานใจเธอมี ไม่ได้หวานใจเธอมี ใกล้แล้วก็ไปอีกนิดอะไรวะจิบจิบแล้วก็ไปอีกหน่อย ใจวัน อยู่ในวงการดัง ลูกแล้วเดินมาเล่น เรื่อยมาเดินมารำ ของเรา ถึงกัน กัน ยังใจทุกท่าน ขอมวลประสงค์นิกร พระสงฆ์พุทธพุทธราชธรรม นันตยานครไทยแต่โบราณ ตกบ้านต้องเมืองสุญญา เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบสาน ลูกหลานเหลนหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธา อาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดชาติไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อชาติประเพณีไม่มีกีดกัน ใต้ร่มธงไทยนั้นรวมชนทุกคนคือไทย ท้องถิ่นแหลมทองใจเมืองทองของไทย ถิ่นไทยได้ชื่อมา อุดมสมบูรณ์นานาสมเป็นเมืองท่าเมืองทองของไทย ผู้คนหญิงชายของเรา รุ่งเรืองงามสีไหลสมเป็นเมืองท่า เมืองทองของไทยเพลินใจเพลินตาน่าชม เมืองตรัง ขอเชิญกันมา ขอ
สวัสดีครับผมชื่อพี่จังเองวานกว้างครับ
อ๋อพี่อ๋อต่อไปครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อจูนี เดอะ ลานกว้างค่ะ
จ้า
เบาได้ ลาลาลา ลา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  กีลาลากี เราเบิดเบินเราสุขใจ
สองสามยืนแขนขึ้นไปขึ้นมา แล้วแขนลอยโยกซ้ายโยกขวา สะบัดไหล่โยกย้ายไปมา สะบัดไหล่โยกย้ายไปมาตามจังหวะตามท่าใส่ แรงแรงจึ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 ง ย้ายเอา ตาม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  ตามตามตาม ตามตามตาม มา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 เถิดมามาร้องเพลงกัน ลืมความทุกข์ลืมความสนุก
มันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม เห็นน้องแล้วทนไม่ไหว ให้สีเขียวไปส่งได้ไหม สีเขียวมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม เห็นน้องแล้วทนไม่ไหว ให้สีเขียวไปส่งได้ไหม
ควายลากเกวียนโอ้ยปวดเพียนเกวียนลากควายตลาดยังไงถึงยังไงก็ไม่ได้ปวดเพียนใครก็ไปอีกนิด สเกตลูกควายบ่อยๆลูกเสือน้อยลากนิดลากหน่อยลากควายเทียมเกวียน
ให้หลงรัก เธอหวานรัก ให้หลงไหล เธอเร่าร้อน เมื่อดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาว ให้เธอสวยอ่อนระทวย
หล่อเฟี้ยวหมูกวางหมูเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานนั้นมาเข้าค่าย เมื่อวานนั้นมาเข้าค่ายสาวสาวตกใจนี่หมูกวางนะเนี่ย หนุ่มกอ หล่อเฟี้ยวหมูกวางหมูเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานนั้นมาเข้าค่าย เมื่อวานนั้นมาเข้าค่าย สาวสาวตกใจนี่หมูกวางนะเนี่ย ตักเรื่องใจรักสมัครสมาน จิตชื่นบานสรานเรื่องคุยทุกทุกนาม ทำความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์ตรงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สิ่งใดต้องประสงค์มีรวมใจภักดีและพยายามพยายามพร้อมเพรียงได้มือเดียวยามอยากเย็นเห็นง่ายทั่วนายวาน ทำความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์ตรงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่รักก็จะไว้ใจที่อันตรายก็กระจัดกับน้ำจะน้อมพระเดชมาจางก็ตะเวทิ้งคนมาการนา หันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์ตรงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจาก ต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ